ใครที่เป็นสายมูชื่นชอบการดูดวงหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะเชิญที่หน้าจอทีวีเลยมาฟังข่าวนี้หน่อยว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะล่าสุดเป็นข้อมูลจาก
อืม
LINE ดูดวงค่ะเขาออกมาเปิดเผยว่าคนไทยเนี่ยนะแห่มาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญผ่านช่องทางออนไลน์กันมากขึ้นเรียกว่ายอดการใช้งานในส่วนนี้พุ่งสวนกระแสเศรษฐกิจเลยนะคะขณะที่การแก้บนออนไลน์ก็พุ่งสูงขึ้นและเขานิยมทำกันหลังวันที่หนึ่งกับสิบหกของทุกเดือนค่ะ
ครับ
นี่เข้าใจใช่ไหมว่าเพราะอะไรนะคะเอาดูกันหน่อย
เข้าใจเข้าใจหลังวันที่หนึ่งกับสิบหก
นะคะช่วงครึ่งปีแรกนะคะของปีหกแปดเนี่ยบริการ LINE ดูดวงนะเขาไปสำรวจพบว่าคนไทยหันมาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการทำบุญออนไลน์มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะหลังวันหวยออกคือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของทุกเดือนการแก้บนออนไลน์เนี่ยยอดใช้งานพุ่งสูงขึ้นเป็นพิเศษเลยค่ะข้อมูลจาก LINE Today ชี้ให้เห็นนะคะว่ายอดเข้าชมแท็บดูดวงอ่ะคือที่คลิกปุ่มดูดวงเนี่ยนะคะ
ครับ
ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึง หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมปีที่แล้วสะท้อนถึงความเชื่อและแรงศรัทธาที่ฝังรากลึกในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยปรับตัวสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลอย่างลงตัวนะคะการดูดวงการขอพรหรือทำบุญออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่เป็นเหมือนที่พึ่งทางใจอะค่ะแล้วก็เป็นพลังบวกให้คนไทยเนี่ยผ่านความยากลำบากในแต่ละวันได้มั่นใจมากขึ้น
ครับ
อย่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนิยมไปขอพรมากที่สุดคือเมื่อกี้เราพูดถึงออนไลน์แต่ถ้าเป็น
อ่า
onsite อ่ะเขานิยมไปไหนมากที่สุดนะคะ
เออ ไปวัดหรือเปล่า
ไปวัดไปไหว้หลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอ้ยคำ
อ่า โอ ครับ
นะคะหรือไปไหว้พระแม่ลักษมีตึกเกสรวิลเลจเอ๊ะอันนี้เขาไปขอคู่นะเท่าที่ได้ยินมานะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะคะหรือว่าหลวงพ่อโสธรนะคะที่วัดโสธรวราราม
โอ้อันนี้คนคนเยอะผมเคยไปคนเยอะมากครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ครับ
คนเยอะฉะเชิงเทรา นะคะส่วนยอดการแก้บนออนไลน์ก็พุ่งไม่แพ้กันนะคะค่ะถ้าแก้ออนไลน์ต้องแก้หลังวันที่หนึ่งกับสิบหกนะพอถูกหวยก็มาแก้นะคะ
ครับ
ถ้าไป onsite ล่ะสถานที่แก้บนยอดนิยมสามอันดับแรกนะคะยืนหนึ่งคือหลวงพ่อทันใจ
อ๋อ
ต่อเนื่องด้วยไอ้ไข่วัดเจดีย์และหลวงพ่อโสธรเช่นกันนะคะ
อ่า
โดยหลวงพ่อทันใจยังคงเป็นที่พึ่งทางใจอันดับหนึ่งของสายมูทั่วไทยบนโลกออนไลน์ค่ะ
ครับ
แฟนหงส์ห้ามพลาด ลิเวอร์พูลกลับมารวมทีม pre-season ก่อนเปิดฤดูกาล พบเพรสตันนอตเอ็น โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แอตแลนติกบิลเบา นี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่อง แต่นี่คือบทพิสูจน์ทีมเวอร์ชั่นใหม่ของหงส์แดง สมัครไวไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป